อ่ะรีวิวสัตว์เลี้ยงนะฮะน้องถุงมือขออนุญาตเรียกน้องถุงมือนะหรือว่า Artisan Tot นะอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ น้องจะผลิตนะฮะไอเทมที่มีชื่อว่า Universal Toolkit นะฮะเมื่อเราเก็บ Universal Universal Toolkit ออกมาปุ๊บเราสามารถไป craft ไอเทมซ่อมของจากโต๊ะ Supply Workbench ได้ อืมเราก็มาที่โต๊ะ Supply Workbench นะครับแล้วก็มากดที่โต๊ะนะเราสามารถ craft ไอเทมที่ใช้ในการซ่อมของ ถามว่าข้อดีคืออะไรคือเราไม่ต้องวิ่งกลับมาบ้านมาเพื่อซ่อมของที่โต๊ะบ่อยๆเราสามารถกดไอเทมเพื่อซ่อมได้ทันทีฮะนี่คือมือที่ใช้ในการซ่อมของเนาะถามว่าเอ้ยพี่มันมีไอตรงด้านขวาเนี่ยมีให้เลือก craft เนี่ยควรใช้อะไรดีส่วนตัวแล้วพี่เชียร์ให้ใช้ Platinum Crystal เพราะว่าของน้องคือ tier ห้าถ้าเกิด tier ห้าให้ใช้ Platinum Crystal โอเคป่ะถ้าเกิด tier เป็น tier สองใช้ Beryllium tier สามก็ Vanadium tier สี่ก็ Iridium นะฮะตามลำดับเนาะแต่ส่วนตัวแล้วผมเป็น tier ห้านะฮะเพราะงั้นผมก็เลยใช้ Platinum Crystal อ่ะทีนี้แล้วมันใช้งานยังไงพี่ใช้งานยังไงเออใช้งานยังไงมาเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูเริ่มต้นนะฮะมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของอาหารเนาะเราก็กด F เลยก็ได้ครับเพื่อใช้งานหรือจะเอาวางไว้ตรงช่องข้างล่างเพื่อใช้งานก็ได้ได้ทั้งคู่เลยแล้วแต่พี่ขอกด F เลยแล้วกัน ถามว่ามันจะซ่อมชิ้นไหนก่อนพี่มันจะซ่อมชิ้นที่คิดว่าพัง เยอะที่สุด อืมมันจะซ่อมของที่คิดว่าพังเยอะที่สุดหนึ่งชิ้นถูกไหมเมื่อกี้นี้ปลาผมจะพังจะแตกแล้วถูกไหมผมใช้ไปปลาซ่อมเรียบร้อย ต่อไปถ้าเกิดผมกดอีกครั้งหนึ่งมันจะซ่อมชิ้นไหนก่อนฮะมันจะซ่อมของที่คิดว่า มี มีค่า เขาเรียกว่าอะไรใกล้พังมากที่สุดอ่ะ อืมจะซ่อมอันที่คิดว่ามันใกล้พังมากที่สุด อ่ะถ้างั้นเรามาดูกันต่อผมใช้อีกรอบหนึ่ง อ่ะมา มันจะซ่อมมาชิ้นไหนฮะ ซ่อมชิ้นไหนอันที่คิดว่าใกล้พังมากที่สุดฮะรองเท้าเรียบร้อยรองเท้าเต็มแล้วเห็นไหม หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งอุปกรณ์ที่ใกล้พังนะครับเพราะงั้นใช้ให้ดีอย่าใช้สิ้นเปลืองนะฮะ เราต้องคิดถามว่าเอ้ยพี่ถ้าเกิดผมจงใจผมอยากจะซ่อมปืนแค่ชิ้นเดียวอะแต่ว่าผมไม่อยากให้ซ่อมชุดทำยังไงมันก็ถอดชุดออกดิ ก็กดปุ๊บกดตัว U ถอดถอดออกถอดของออกถอดออกให้หมดเลยเหลือแค่อุปกรณ์อันนั้นอันเดียวพอมันก็ซ่อมให้แล้ว นะฮะอันนี้คือเทคนิคสมมติว่าไม่อยากจะแบบว่าไม่อยากจะแบบให้มันซ่อมมั่วถูกไหมเออก็ถอดของอย่างอื่นออกให้หมดเหลือเฉพาะปืนอย่างเดียวมันก็ซ่อมแค่ปืนแล้วอ่านี่คือเทคนิคอ่ะแล้วถามว่าไอตัวสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยไอถุงมือซ่อมของมันหาจากที่ไหน หาจากที่ไหนฮะ ก็มีสองตัวที่มัน drop ก็คือไออ้วน ไออ้วนที่เป็นหัวไฟอะฮะ ที่อยู่ที่เมืองสองอะ อืมกับอีกตัวหนึ่งที่น้องผมบอกมาก็คือน้องจอทีวีที่หน้าตาเป็นเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปเอา ไม่รู้เหมือนกันว่าตายหาไปยังลองว้าไปดูก่อน โอเคมาเดี๋ยวเราไปหาน้องทีวีกันเดี๋ยวดูซิว่ามันเกิดไหม วิ่งไปเอากัน ขี้เกียจขับรถอะจริงๆ รถมันเกะกะขวางทางเห็นปะขับรถไปเดี๋ยวก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่น วิ่งเอาดีกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย ส่วนตัวแล้วผมชอบวิ่งมากกว่านะ เพราะว่าตัวเองวิ่งเร็ว ก็เลยวิ่ง วิ่งเอา ตัวเองวิ่งเร็วก็เลยวิ่งเอา ไม่ใช่รถ นี่ฮะ ไอตัวบอสทีวีเนี่ยฮะ มีโอกาสที่จะ drop ถุงมือนะครับ แล้วก็จะมีไอตัวบอสอ้วนๆนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่มีโอกาส drop เหมือนกัน มันไม่ได้ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันแค่มีโอกาส drop เฉยๆ ก็ถ้าโชคดีก็ได้ ถ้าเกิดโชคร้ายก็ไม่ได้เหมือนผมเนี่ย อย่างเงี้ย <laughs> ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ขอให้ได้ทุกคนแล้วกันนะ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ลองไปตีบอสไอ้อ้วนๆนะฮะ ซึ่งไอ้บอสอ้วนๆเนี่ย แถวเมืองทะเลทรายมันไม่ค่อยมีนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวเมืองสามเมืองสี่เนี่ยฮะ อยู่ตรงแถวเนี่ยเมืองเนี้ย อย่างเงี้ย แถวโรงงานน้ำมันตรงเนี้ยฮะ เนี่ย ก็มีเหมือนกันไอ้อ้วนนะฮะ หรือจะเป็นตรงโรงน้ำมันตรงเมืองที่สองก็มีนะเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้อ้วนนะฮะ ก็ลองลองไปหาดูแล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่สนใจอยากได้ก็ลองไปหาดู